สิ่งที่คิดสิ่งที่ฝันสิ่งที่ปรารถนาจะสำเร็จหรือไม่ เดี๋ยวอาจารย์จะมาเสี่ยงทายนะคะ Pick a card สามกอง ว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก การงาน โชคลาภ การเงิน เรื่องสุขภาพ หรือเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไว้ค่ะ สามกองต่อไปนี้ขอให้เสี่ยงทายเลือกไพ่ที่ถูกใจที่สุด กองที่หนึ่ง กองที่สอง และไพ่กองที่สาม ไพ่สามใบนี้ ถูกใจกองไหนนะคะ เลือกหนึ่งกอง ให้เสี่ยงทำนายในสิ่งที่ฝันในสิ่งที่ปรารถนาว่าจะสมหวังหรือไม่ เอาละค่ะ ใครที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คำตอบคือไพ่เจ็ดดาบ สิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ แน่นอนไพ่ดาบขึ้นนั่นหมายถึงอุปสรรค การที่คุณทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร ผิดกฎระเบียบข้อบังคับ ผิดคำพูดหรือทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร จะส่งผลให้คุณผิดหวังนะคะ ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าสิ่งที่ฝันสิ่งที่ปรารถนานี้พยายามยึดในหลักของความถูกต้องนะคะ และคุณจะมีโอกาสสำเร็จสมหวังได้ อย่าหลงพลั้งพลาดทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรไม่เหมาะสม จะทำให้คุณผิดหวังได้ ใครที่เลือกกองที่สองได้ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่แห่งความสำเร็จค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ถ้าเกิดว่าคุณกำลังคิดถึงเรื่องการงานอยู่ การงานที่คุณทำนั้นจะประสบความสำเร็จ หรือถ้าคิดในเรื่องของการที่จะหางานสมัครงาน จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ การงานที่มั่นคงยั่งยืนก้าวหน้า และมีรายได้ที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าคุณถามเรื่องอื่นๆ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก จะพบกับการเฉลิมฉลอง นั่นหมายถึงว่าความเพียรพยายามที่คุณได้ทุ่มเทลงไปในความรัก จะประสบความสำเร็จเป็นรักที่มั่นคงและยั่งยืนนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน เงินจะมาจากการงาน ความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานหรือธุรกิจนะคะ ต่อไปถ้าใครเลือกใบที่สาม ใบนี้คำตอบของคุณคือสองดาบ แน่นอนค่ะ ไพ่ดาบคือไพ่อุปสรรคนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่ปรารถนานั้น คุณจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ คุณอาจจะลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงดี จะไปซ้ายไปขวา จะเลือกสิ่งนั้นหรือจะเลือกสิ่งนี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงของการ ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นอาจจะลังเลอาจจะล่าช้า อาจจะมีอุปสรรคในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ฝันในสิ่งที่ปรารถนา จึงยังไม่สำเร็จในตอนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าในอนาคตจะไม่สำเร็จนะคะ ดังนั้นอยู่ที่การเลือกอยู่ที่การตัดสินใจของคุณค่ะ ว่าจะสำเร็จสมหวังอยู่ที่การตัดสินใจค่ะ